เมื่อลูกอยากได้ปลามาเลี้ยงที่บ้าน แม่ก็จัดให้ตามประสงค์ ชอบไหม ใช่แบบนี้ไหมที่อยากได้ฮะ
ทะเลทั้งนั้น
ใช่ไหมอ่ะใช่แบบนี้ที่ชอบป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อก็เนี่ยเอาไม่ต้องดูแลอะไรมากแบบเนี้ยดีแล้วปลาตายยากด้วย นี่สิ่งที่แม่จัดให้ เลี้ยงง่ายจะตายดูสิเนี่ย เลี้ยงยังไงก็ไม่ตาย นอกจากเครื่องมันจะพังถูกใจไหมฮะชอบใช่ไหม
หนูไม่ได้อยากเลี้ยงปลาอย่างนี้เยอะเยอะเกินไป
เอา
มาทั้งทะเลเลย
เอาตัวเดียวก็ไม่บอกจะได้สั่งให้ตัวเดียว
เนี่ยดูสิมีกี่ตัววนเวียน
เอาปลาจะได้ไม่เหงา โอ้โห
<laughs>
ใต้ทะเลทั้งนั้น